สวัสดีครับ กลับมาพบกับ iYom Biz Inspiration อีกครั้งนะครับ ช่วงนี้ก็ยังมาต่อด้วยหุ้นปันผลที่กำลังจะขึ้น XD วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งรอบนี้มีหุ้นปันผลทั้งหมดที่จะขึ้น XD จำนวน สิบสอง หุ้น แต่สำหรับ EP นี้จะคัดมาจากหุ้นที่มียีลด์สูงสุด ห้า อันดับแรกนะครับ มาวิเคราะห์เจาะลึกให้ฟังกันเช่นเคย ซึ่งรอบนี้จะมีหุ้นอะไรบ้างนั้น อย่าลืมนะครับ แวะกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน iYom Biz Inspiration ไว้ และสามารถช่วยสนับสนุนช่อง ผ่านทาง สอง ช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้ ทั้งสแกน คิว อาร์ Code เบอร์บัญชี หรือกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับสำหรับ EP ที่ หนึ่งร้อยแปด นี้นะครับ มาพร้อมกับ ห้า อันดับหุ้นปันผลที่กำลังจะขึ้น XD วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โดยเป็นการคัดมาจากหุ้นที่มียีลด์ในรอบปีเนี่ยมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป และสูงสุดถึง หกเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งนะครับยังมียีลด์ในรอบนี้ก็มีสูงเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย และก็เช่นเคยนะครับ ข้อมูลหุ้นชุดนี้มาพร้อมกับลักษณะการประกอบธุรกิจข้อมูลการจ่ายปันผล วันขึ้น XD ล่าสุด และประวัติการจ่ายปันผลในรอบปี หกห้า ที่ผ่านมาของแต่ละหุ้นว่าจ่ายไปกี่ครั้ง จ่ายไปเท่าไหร่บ้าง และเมื่อเทียบกับรอบนี้ รอบไหนเนี่ยจ่ายมากหรือจ่ายน้อยกว่ากัน ตามมาด้วยการวิเคราะห์ผลการดำเนินงานของบริษัทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่ารายได้และกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นหรือลดลงจากปัจจัยใดบ้าง พร้อมทั้งผลตอบแทนราคาหุ้นปี หกห้า และราคาล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน หกหก เปลี่ยนแปลงอย่างไรเมื่อเทียบกับสิ้นปี หกห้า ที่ผ่านมาด้วย ในส่วนอัตราปันผลที่ใช้ใน EP นี้นะครับ มีทั้งอัตราปันผลที่จ่ายในรอบนี้ หรือยิวในรอบนี้ที่คำนวณจากเงินปันผลที่จ่ายรอบนี้เทียบกับราคาหุ้นวันที่ สิบสอง เมษายน และยิวในรอบปีนะครับ ที่คำนวณจากเงินปันผลที่จ่ายมาในรอบปี หรือในรอบ สิบสอง เดือนล่าสุด เทียบกับราคาหุ้นณวันที่ สิบสอง เมษายน หรือเป็นข้อมูลที่แสดงอยู่ในเว็บตลาดหลักทรัพย์ แต่ก่อนอื่นไปดูกันก่อนครับว่าหุ้นทั้งหมดที่กำลังจะขึ้น XD วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก เมษายน หกหก นี้ ทั้ง สิบสอง หุ้นเนี่ยมีอะไรบ้าง โดยในรอบนี้นะครับทั้ง สิบสอง หุ้นที่กำลังจะขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก เมษายน แบ่งเป็นหุ้นที่ขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบสี่ สอง ตัวนะครับ แล้วก็ขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบห้า หก ตัว และวันที่ ยี่สิบหก เมษายนอีก สี่ ตัว แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า ห้า อันดับหุ้นที่มาวิเคราะห์ให้ฟังกันใน อี พี นี้เนี่ยคัดมาจากหุ้นในรอบนี้ที่มีอยู่ในรอบปี สี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปสูงสุดถึง หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือในช่องนี้นะครับ คราวนี้ไปดูกันครับว่าทั้ง ห้า อันดับหุ้นปันผลที่กำลังจะขึ้น เอ็กซ์ ดี ดังกล่าวเนี่ยมีอะไรบ้าง โดยข้อมูลหุ้นชุดนี้ผมจะจัดเรียงจากยิวในรอบปีเริ่มตั้งแต่ สี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป มาที่หุ้นตัวแรกนะครับ ในอันดับที่ ห้า ก็คือบริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชน มูลค่าตลาดอยู่ที่ เจ็ดพันห้าสิบสี่ ล้านบาท <coughs> ตัวย่อ อี เอ เอส ที ดับเบิลยู ลักษณะการประกอบธุรกิจอยู่ในกลุ่มพลังงานและสาธารณูปโภค เอ่อ เป็นบริษัทสาธารณูปโภคด้านน้ำนะครับ บริหารและจัดการระบบท่อส่งน้ำดิบในพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก ผลการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกำไรสุทธิที่ เจ็ดร้อยสี่จุดหก ล้านบาท ลดลง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่กำไรสุทธิลดลงเนื่องจากข้อแรก รายได้จากการขายและบริการลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สี่พันสองร้อยหกสิบสาม ล้านบาท จากรายได้ธุรกิจน้ำดิบที่เป็นรายได้หลัก สัดส่วนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมเนี่ย ปรับลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท จากปริมาณน้ำดิบจำหน่ายลดลง เนื่องจากปริมาณฝนตกมากต่อเนื่องนะครับ เมื่อเทียบกับปีก่อน ส่งผลให้ลูกค้าโดยเฉพาะกลุ่มอุปโภคบริโภค สามารถใช้น้ำจากแหล่งธรรมชาติได้มากกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อน อีกทั้งรายได้จากธุรกิจน้ำประปานะครับ ที่มีสัดส่วน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ลดลงมา สองเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท จากปริมาณน้ำประปาจำหน่ายลดลง สาเหตุข้อที่สอง กำไรขั้นต้นลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากที่ต้นทุนขายและบริการมีอัตราลดลง น้อยกว่ารายได้ที่ลดลงเนื่องจาก ค่าไฟฟ้า ค่าสารเคมีที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น และค่าเสื่อมราคาเพิ่มขึ้น จากการรับรู้ทรัพย์สินถาวร จากโครงการลงทุน เพิ่มความสามารถในการสูบส่ง โดยหลักได้แก่ โครงการสระเก็บน้ำดิบทับมา สุดท้ายสาเหตุข้อที่สาม ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารเพิ่มขึ้น สวนทางกับรายได้ที่ลดลง ทำให้กำไรสุทธิต่อหุ้นในรอบนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สอง บาทต่อหุ้น ข้อมูลการจ่ายปันผลนโยบายเงินปันผลจ่ายไม่น้อยกว่าร้อยละ สามสิบ ของกำไรสุทธิ โดยการจ่ายปันผลในรอบนี้จ่ายที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า บาทต่อหุ้น ขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ่ายปันผลวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกหก รอบดำเนินงาน หนึ่ง กรกฎาคม หกห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า โดยในปี หกห้า ที่ผ่านมานะครับ มีการจ่ายปันผล สอง ครั้ง รวมเท่ากับ ศูนย์จุดสามหก บาทต่อหุ้น ซึ่งการปันผลรอบนี้จ่ายลดลงเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน เพราะปีก่อนจ่ายที่ ศูนย์จุดสองสี่ บาท รอบนี้เหลือจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า บาท ในส่วนข้อมูลราคาปิดสิ้นปี หกห้า ที่ผ่านมานะครับ S Water ปิดที่ ห้าจุดสามศูนย์ บาท ผลตอบแทนราคาปี หกห้า ปรับตัวลดลง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และเมื่อมาดูราคาล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานี้ ปิดที่ ห้า บาทต่อหุ้น ปรับตัวลดลงมาอีก ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสิ้นปี หกห้า พี อี อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด เท่า พี บี อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด เท่า เปอร์เซ็นต์ปันผลคิดเฉพาะปันผลรอบนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปีอยู่ที่ สี่จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สี่ บริษัท บี จี Container Glass จำกัดมหาชน มูลค่าตลาดอยู่ที่ หกพันแปดร้อยสี่สิบ ล้านบาท ตัวย่อ บี จี ซี ลักษณะการประกอบธุรกิจอยู่ในกลุ่มบรรจุภัณฑ์ ผลิตและจำหน่ายบรรจุภัณฑ์แก้วที่ใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องดื่ม อาหารและยา ผลการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำไรสุทธิที่ ห้าร้อยหกจุดหก ล้านบาท ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ โดยรายได้จากการขายเนี่ยเพิ่มขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท จากกลุ่มบรรจุภัณฑ์แก้วที่เป็นรายได้หลัก สัดส่วนประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมเนี่ยเพิ่มขึ้นมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท ทั้งจากรายได้จากการขายในประเทศเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมาจากกลุ่มบรรจุภัณฑ์เช่นเดียวกับรายไตรมาสและรายรายได้จากการขายในต่างประเทศเพิ่มขึ้น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากกลุ่มเครื่องดื่มที่ไม่ผสมแอลกอฮอล์ ในส่วนกลุ่มแพคเกจจิ้งนะครับที่มีสัดส่วนประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สองพันแปดสิบ ล้านบาท โดยเป็นการเพิ่มขึ้นของทุกผลิตภัณฑ์ แต่สาเหตุที่กำไรสุทธิลดลงนะครับ สวนทางกับรายได้ที่เพิ่มขึ้นก็เนื่องจากข้อแรก กำไรขั้นต้นลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากที่ต้นทุนขายมีอัตราเพิ่มขึ้นมากกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากต้นทุนวัตถุดิบ ราคาพลังงาน และค่าไฟนะครับที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้อัตรากำไรขั้นต้น ปรับลดลงจาก สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ข้อสอง กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนลดลง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือลดลงราว สี่จุดหก ล้านบาท โดยในรอบนี้บริษัทสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายในการขายและจัดจำหน่าย รวมทั้งค่าใช้จ่ายในการบริหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ลดลงสวนทางกับรายได้ที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากค่าใช้จ่ายในการบริหารลดลงอย่างมีนัยสำคัญ สาเหตุหลักมาจากค่าเช่าคลังที่ลดลง เนื่องจากสินค้าคงคลังลดลง และการบริหารจัดการควบคุมค่าใช้จ่ายของกิจการที่ดีขึ้น แล้วก็ยังมีรายได้อื่นๆเพิ่มขึ้นมา เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือเพิ่มราว แปดสิบหก ล้านบาท อีกทั้งในรอบนี้ยังมีค่าใช้จ่ายภาษีลดลงถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือลดลงราว หกสิบเก้า ล้านบาท เนื่องจากการได้รับเครดิตทางภาษีของโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ และการเพิ่มขึ้นของสินทรัพย์ทางภาษี แต่ด้วยกำไรขั้นต้นที่ลดลงนะครับ อย่างที่กล่าวมาจึงทำให้กำไรสุทธิเนี่ยลดลง โดยกำไรสุทธิต่อหุ้นในรอบนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม บาทต่อหุ้น ข้อมูลการจ่ายปันผลนโยบายเงินปันผลจ่ายไม่ต่ำกว่าร้อยละ สี่สิบ ของกำไรสุทธิ โดยการจ่ายปันผลในรอบนี้จ่ายที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง บาทต่อหุ้น ขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน หกหก จ่ายปันผล สิบเจ็ด พฤษภาคม หกหก รอบดำเนินงาน หนึ่ง ตุลาคม หกห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า แล้วก็ในปี หกห้า ที่ผ่านมานะครับ มีการจ่ายปันผลมาถึง สี่ ครั้งรวมเท่ากับ ศูนย์จุดสี่สี่ห้า บาทต่อหุ้น ซึ่งการปันผลรอบนี้จ่ายเท่ากับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ ที่อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง บาทต่อหุ้นเช่นเดียวกัน ต่อมาราคาปิดเมื่อสิ้นปี หกห้า นะครับ บี จี ซี ปิดที่ สิบ บาทต่อหุ้น ผลตอบแทนราคาปี หกห้า ปรับตัวลดลง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และราคาล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานี้ปิดที่ เก้าจุดแปดห้า บาทต่อหุ้น ปรับตัวลดลงมา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสิ้นปี หกห้า พี อี อยู่ที่ สิบสามจุดห้า เท่า พี บี อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่า เปอร์เซ็นต์ปันผลคิดเฉพาะปันผลรอบนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสองสอง องเปอร์เซ็นต์ และเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปีอยู่ที่ สี่จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ต่อด้วยอันดับที่สามนะครับ บริษัท สมาร์ทคอนกรีต จำกัดมหาชน มูลค่าตลาดอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบสาม ล้านบาท ตัวย่อ เอส เอ็ม เอ อาร์ ที ลักษณะการประกอบธุรกิจนะครับ อยู่ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างในตลาดใหม่ ผลิตและจำหน่ายคอนกรีตมวลเบาระบบอบไอน้ำภายใต้ความดันสูง เพื่อใช้ในงานก่อสร้างและงานกั้นผนังภายในอาคาร ภายใต้ชื่อ สมาร์ทบล็อกเย็น ผลการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกำไรสุทธิที่ สามสิบเก้า ล้านบาท ลดลง สองเปอร์เซ็นต์ โดยรายได้จากการขายเนี่ยนะครับ เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท แต่สาเหตุที่กำไรสุทธิลดลง สวนทางกับรายได้ที่เพิ่มขึ้นก็เพราะข้อแรก ต้นทุนขายมีอัตราเพิ่มขึ้น มากกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากต้นทุนวัตถุดิบและเชื้อเพลิง เพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้อัตรากำไรขั้นต้น ปรับลดลงจาก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สอง ค่าใช้จ่ายภาษีเพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่มราว สอง ล้านบาท เนื่องจากการบันทึกค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้ของงวดปัจจุบัน นอกจากนั้นบริษัทมีบันทึกสินทรัพย์ภาษีเงินได้รอตัดบัญชีสำหรับผลแตกต่างชั่วคราวทางภาษี จึงทำให้มีอัตราภาษีจ่ายเพิ่มจาก สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาเป็น ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรก่อนภาษี โดยรอบนี้บริษัทสามารถจัดการต้นทุนในการจัดจำหน่าย รวมทั้งค่าใช้จ่ายบริหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้มีอัตราเพิ่มขึ้น น้อยกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้น ทำให้กำไรสุทธิต่อหุ้นในรอบนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ดสี่ บาทต่อหุ้น ข้อมูลการจ่ายปันผลนโยบายเงินปันผลจ่ายไม่น้อยกว่าร้อยละ สี่สิบ ของกำไรสุทธิ โดยการจ่ายปันผลในรอบนี้จ่ายที่ ศูนย์จุดศูนย์สามหกห้า บาทต่อหุ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน หกหก จ่ายปันผลวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกหก รอบดำเนินงาน หนึ่ง มกราคม หกห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า และในปี หกห้า ที่ผ่านมานะครับ มีการจ่ายปันผลมาหนึ่งครั้งที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ บาทต่อหุ้น ซึ่งรอบล่าสุดนี้จ่ายลดลงนะครับ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แล้วก็เมื่อมาดูราคา ปิดสิ้นปี หกห้า ที่ผ่านมานะครับ Smart ปิดที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง บาทต่อหุ้น ผลตอบแทนราคาปี หกห้า ปรับตัวลดลง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และราคาล่าสุดวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานี้ ปิดที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ บาทต่อหุ้น ปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสิ้นปี หกห้า พี อี อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ เท่า พี บี อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เท่า เปอร์เซ็นต์ปันผลคิดเฉพาะปันผลรอบนี้อยู่ที่ สี่จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปี อันดับที่สอง บริษัท เวอร์เฟล็ก จำกัดมหาชน มูลค่าตลาดอยู่ที่ สองพันห้าสิบสอง ล้านบาท ตัวย่อ ดับเบิลยู เอฟ เอ็กซ์ ลักษณะการประกอบธุรกิจอยู่ในกลุ่มแฟชั่น ธุรกิจผลิตและจำหน่ายเส้นด้ายยางยืด ชนิดเคลือบแป้งและเส้นด้ายยางยืดชนิดเคลือบซิลิโคน ซึ่งสินค้าเส้นด้ายยางยืดจะนำไปเป็นส่วนประกอบในการผลิตสินค้าสำเร็จรูปประเภทต่างๆได้แก่ เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ถุงเท้า ชุดชั้นใน อุปกรณ์ทางการแพทย์ เฟอร์นิเจอร์ เป็นต้น ผลการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกำไรสุทธิที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดห้า ล้านบาท ลดลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่กำไรสุทธิลดลงเนื่องจากข้อแรก รายได้จากการขายลดลง สองเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท เนื่องจากราคาขายเฉลี่ยที่ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง จากการแข่งขันในตลาดที่ยังคงอยู่ในระดับสูงของผู้ค้าหลายราย ทำให้ยอดการจำหน่ายเส้นด้ายยางยืด ซึ่งเป็นรายได้หลักของบริษัทลดลง สอง กำไรขั้นต้นลดลงถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากที่ต้นทุนขายเพิ่มขึ้นสวนทางรายได้ที่ลดลงเนื่องจากวัตถุดิบที่ใช้ในกระบวนการผลิต เช่นน้ำยาง สารเคมี บรรจุภัณฑ์ พลังงาน มีการปรับราคาสูงขึ้น ส่งผลให้ต้นทุนเฉลี่ยต่อหน่วยเพิ่มขึ้น แล้วก็ซึ่งส่งผลให้ด้วยนะครับ อัตรากำไรขั้นต้น ปรับลดลงจาก สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาเป็น เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แม้ในรอบนี้บริษัทจะสามารถควบคุมต้นทุนในการจัดจำหน่าย รวมทั้งค่าใช้จ่ายในการบริหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้มีอัตราลดลงมากกว่ารายได้ที่ลดลง และยังมีรายได้อื่นๆเพิ่มขึ้น ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือเพิ่มราว ยี่สิบสอง ล้านบาท ต่อมารายการขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนสุทธิลดลง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือขาดทุนลดลงราว สิบเอ็ด ล้านบาท อีกทั้งมีต้นทุนทางการเงินลดลง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือลดลงราว ยี่สิบ ล้านบาท เกิดจากที่บริษัทเนี่ยได้มีการชำระเงิน คืนเงินกู้ยืมนะครับ แล้วก็ แต่ด้วยกำไรขั้นต้นที่ลดลงมากนะครับ อย่างที่กล่าวมา จึงทำให้ในปี หกห้า กำไรสุทธิจึงยังคงลดลงมากอยู่ โดยกำไรสุทธิต่อหุ้นในรอบนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สาม บาทต่อหุ้น ข้อมูลการจ่ายปันผลนโยบายเงินปันผลจ่ายไม่ต่ำกว่า หนึ่งในสาม ของกำไรสุทธิ โดยการจ่ายปันผลในรอบนี้จ่ายที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง บาทต่อหุ้น ขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน หกหก จ่ายปันผลวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกหก ครอบดำเนินงาน หนึ่ง มกราคม หกห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า โดยในปี หกห้า ที่ผ่านมานะครับ มีการจ่ายปันผลมา สอง ครั้ง รวมเท่ากับ ศูนย์จุดสี่หกห้า บาทต่อหุ้น ซึ่งการปันผลรอบนี้จ่ายลดลงเล็กน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน เพราะปีก่อนจ่ายที่ ศูนย์จุดสองสอง บาท รอบนี้จ่ายที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง บาท ในส่วนราคาปิดสิ้นปี หกห้า ที่ผ่านมานะครับ Worldflex ปิดที่ สี่จุดหกหก บาทต่อหุ้น ผลตอบแทนราคาปี หกห้า ปรับตัวลดลง สี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และราคาล่าสุดนะครับ วันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาปิดที่ สี่จุดสี่สอง บาทต่อหุ้น ปรับตัวลดลงมาอีก ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสิ้นปี หกห้า พี อี อยู่ที่ สิบจุดสาม เท่า พี บี อยู่ที่ หนึ่ง เท่า เปอร์เซ็นต์ปันผล คิดเฉพาะปันผลรอบนี้อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปี มาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับของหุ้นปันผลที่กำลังจะขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เมษายนที่จะถึงนี้นะครับที่มีอัตราปันผลหรือยิวในรอบปีเนี่ยสูงที่สุดนะครับนั่นก็คือบริษัท Fortune Part Industry จำกัดมหาชน มูลค่าตลาดอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยสี่ ล้านบาท ตัวย่อ เอฟ พี ไอ ลักษณะการประกอบธุรกิจอยู่ในกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมในตลาดใหม่ เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ที่ผลิตจากพลาสติก และเป็นศูนย์รวมในการจำหน่าย ทั้งชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ทดแทน และชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ ภายใต้ตราสินค้าของค่ายรถยนต์ต่างๆ รวมทั้งให้บริการรับจ้างฉีดขึ้นรูป ชุบ และพ่นสีผลิตภัณฑ์พลาสติก ผลการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกำไรสุทธิที่ สี่ร้อยแปดจุดหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นเนื่องจากข้อแรก รายได้จากการขายและบริการเพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สองพันหกร้อยสามสิบแปด ล้านบาท สาเหตุหลักของการเติบโตของยอดขายคือการอ่อนค่าของเงินบาทนะครับ แล้วก็ค่าระวางเรือที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ทำให้มีรายได้เติบโตในโซนเอเชียและตะวันออกกลาง และโซนอเมริกาใต้ ในขณะที่โซนแอฟริกาลดลงเนื่องจากลูกค้าในบางประเทศได้รับผลกระทบชั่วคราวจากการอ่อนค่าอย่างมากของค่าเงิน เช่น อียิปต์ แอลจีเรีย และลิเบีย ข้อที่สอง กำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากที่ต้นทุนขายและบริการมีอัตราเพิ่มขึ้นน้อยกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากการอ่อนค่าของเงินบาทนะครับ ในขณะที่ราคาของวัตถุดิบนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นเล็กน้อย และยังไม่ได้รับการปรับราคาขายสินค้าขึ้น ตามการใช้วัตถุดิบจริงจากลูกค้าของบริษัท ทางบริษัทก็ยังได้รับผลประโยชน์จากการนำนโยบายเศรษฐกิจหมุนเวียนมาใช้อย่างต่อเนื่องนะครับในการลดต้นทุนการผลิต จึงส่งผลให้อัตรากำไรขั้นต้น ปรับเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ มาเป็น ยี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ แม้ในรอบนี้บริษัทจะมีค่าใช้จ่ายในการขายและจัดจำหน่าย รวมทั้งค่าใช้จ่ายบริหารเพิ่มขึ้น ในอัตราที่มากกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากการขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน เพราะการแข็งค่าของเงินบาทในไตรมาสที่สี่ แล้วก็ยังมีต้นทุนค่าขนส่งนะครับที่เพิ่มขึ้น เป็นผลกระทบจากสงครามรัสเซียและยูเครน และการตั้งสำรองเพิ่มขึ้น ของทั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญและการลดมูลค่าสินค้า ทำให้กำไรสุทธิต่อหุ้นในรอบนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ดสี่ บาทต่อหุ้น ข้อมูลการจ่ายปันผลนะครับ นโยบายเงินปันผลจ่ายไม่น้อยกว่าร้อยละ สามสิบ ของกำไรสุทธิ ซึ่งการปันผลรอบนี้จ่ายที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด บาทต่อหุ้น ขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน หกหก จ่ายปันผลวันที่ เก้า พฤษภาคม หกหก รอบดำเนินงาน หนึ่ง กรกฎาคม หกห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า โดยในปี หกห้า ที่ผ่านมานี้นะครับ มีการจ่ายปันผลมา สอง ครั้ง รวมเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทต่อหุ้น ซึ่งการปันผลรอบนี้จ่ายเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน เพราะปีก่อนจ่ายที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด บาท รอบนี้จ่ายเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด บาท ในส่วนข้อมูลราคาปิดสิ้นปี หกห้า ที่ผ่านมานะครับ เอฟ พี ไอ ปิดที่ สามจุดหนึ่งสอง บาท ผลตอบแทนราคาปี หกห้า ปรับตัวลดลง สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ และราคาล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานี้ปิดที่ สองจุดห้าแปด บาท ปรับตัวลดลงมาอีก สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสิ้นปี หกห้า พี อี อยู่ที่ เก้าจุดหก เท่า พี บี อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เท่า เปอร์เซ็นต์ปันผลคิดเฉพาะปันผลรอบนี้อยู่ที่ สามจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ และเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปีอยู่ที่ หกจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ และนี่ก็เป็นตารางสรุป ห้า อันดับหุ้นปันผลที่กำลังจะขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เมษายน หกหก นี้นะครับ ที่มียิวในรอบปีสูงถึง สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหุ้นที่มียิวรอบปีสูงสุด สาม อันดับแรกนะครับ อันดับที่หนึ่งก็คือ เอฟ พี ไอ จ่ายปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด บาท เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ เปอร์เซ็นต์ปันผลรอบปีที่ หกจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองก็คือ Worldflex ปันผลที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง บาท เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ยิวรอบปีอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ Worldflex ก็ยังมียิวในรอบนี้นะครับ สูงที่สุดด้วยนะครับ ที่ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน เพราะมีการจ่ายปันผลเพียงหนึ่งครั้งต่อปี ต่อด้วยอันดับที่สามนะครับ ก็คือ S-Mart S-Mart นะครับ ก็คือจ่ายปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ บาทต่อหุ้น ขึ้น เอ็กซ์ ดี มาที่ ยี่สิบห้า เมษายน ยิวในรอบปีอยู่ที่ สี่จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ S-Mart ยังมียิวในรอบนี้สูงสุดเป็นอันดับที่สอง อยู่ที่ สี่จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ในส่วนข้อสังเกตจากหุ้นที่กำลังจะขึ้น เอ็กซ์ ดี ในโผหุ้นชุดนี้ ข้อแรกก็คือเมื่อดูจากราคาหุ้นวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา หุ้นที่ปรับตัวลดลงเมื่อเทียบกับสิ้นปี หกห้า มีอยู่ด้วยกัน สี่ ตัวนะครับ ลดลงสูงสุดก็คือ เอฟ พี ไอ นะครับ ติดลบถึง สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือ เอส ดับเบิลยู นะครับ ลดลงมา ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วย ดับเบิลยู เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ลดลงมา ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตัวสุดท้ายก็คือ บี จี ซี นะครับ ลดลงมา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ มีตัวเดียวก็คือ S-Mart นะครับ บวกมา สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สองนะครับ โดยจากทั้ง ห้า หุ้นมีหุ้นที่มีกำไรสุทธิ ปี หกห้า เพิ่มขึ้นจากปี หกสี่ ตัวเดียวนะครับ นั่นก็คือ เอฟ พี ไอ นอกนั้นกำไรสุทธิลดลงนะครับ ทั้ง Worldflex S-Mart บี จี ซี และ เอส ดับเบิลยู ข้อสังเกตข้อที่สามนะครับ จากทั้งห้าหุ้นนี้เมื่อดูจากประวัติการจ่ายปันผลที่ผ่านมา มีหุ้นที่จ่ายปันผลเฉพาะช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ เพียงหนึ่งครั้งต่อปีมีสองหุ้นก็คือ Worldflex และก็ Smart แปลว่าถ้าใครคิดจะลงทุนหุ้นเหล่านี้ แล้วอยากได้ปันผลเนี่ยจะต้องลงทุนก่อนวันขึ้น เอ็กซ์ ดี รอบนี้นะครับ ไม่งั้นจะต้องรออีกทีปีหน้าเลย อีกทั้งในรอบนี้มีหุ้นสายเปย์ด้วยนะครับ ที่มีในรอบปีหกห้าเนี่ยจ่ายปันผลมาถึงสี่ครั้ง นั่นก็คือ บี จี ซี นะครับ ในส่วนข้อควรระวังนะครับ ก็อย่าลืมว่าหลังจากหุ้นขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี แล้ว ราคาหุ้นจะปรับตัวลดลงเพราะแรงเก็งกำไรหุ้นนั้นลดลงนะครับ จากที่ไม่ได้รับปันผล ฉะนั้นถ้าจะหวังซื้อหุ้นปันผลก่อนขึ้น เอ็กซ์ ดี อย่าลืมคิดด้วยครับว่าปันผลที่จะได้รับกับราคาหุ้นที่จะย่อลงหลังจากขึ้น เอ็กซ์ ดี แบบไหนจะคุ้มค่ากว่ากัน อีกทั้งช่วงนี้ตลาดหุ้นยังคงผันผวนนะครับ การเก็งกำไรหุ้นปันผลก่อนขึ้น เอ็กซ์ ดี อาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์ เพราะบางหุ้นเนี่ยยังไม่ถึงวันขึ้น เอ็กซ์ ดี ราคาอาจจะลดลงไปก่อนนะครับ จากสภาวะตลาดที่ไม่แน่นอน ฉะนั้นขอให้เน้นและตัดสินใจในการลงทุนแบบระยะยาวแทนน่าจะดีกว่าครับ ซึ่งถ้าใครอยากหาความรู้และพัฒนาทักษะการลงทุนในหุ้นระยะยาว สามารถติดตามคลิปอื่นๆของช่อง iYom Biz Inspiration ย้อนหลังได้นะครับ เรามาร่วมพัฒนาสังคมการเรียนรู้ของนักลงทุนรายย่อยอย่างเรา ให้เป็นแมงเม่าน้อยที่หุ้มชุดเกราะความรู้ จะได้เอาตัวรอด และสร้างผลตอบแทนในการลงทุนให้เราได้ในระยะยาว และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการลงทุนเท่านั้น ไม่ได้ชี้นำว่าบริษัทไหน น่าลงทุนกว่าบริษัทไหน หรือผลตอบแทนการลงทุนจะไม่เปลี่ยนไป เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้สนใจควรต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุนเสมอ สุดท้ายถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน iYom Biz Inspiration ไว้ เพื่อไม่พลาดความรู้และข้อมูลหุ้นดีๆเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ